ซัมซุงสวัสดีค่ะ แนนค่ะ ผู้เชี่ยวชาญสมาร์ทโฟนค่ะ วันนี้แนนจะมาแนะนำสมาร์ทโฟนสำหรับคุณผู้หญิงที่ชอบถ่ายภาพ ชอบออกกำลังกาย และชอบเล่นโซเชียลมีเดีย ใช้ทำงาน ดูหนังฟังเพลง วันนี้แนนจะขอแนะนำเป็น Samsung เอส ยี่สิบสี่ Ultra และ Galaxy Watch เจ็ด ค่ะ
สำหรับ Samsung เอส ยี่สิบสี่ Ultra มาพร้อมกล้องที่มีความละเอียดสูงสุด สองร้อย ล้านพิกเซล และวิดีโอ แปด เค สำหรับสายคอนเทนต์และสายถ่าย Vlog ไม่ควรพลาด คุณจะได้รูปภาพที่มีความคมชัด สามารถนำรูปไปแต่งกับแอปพลิเคชันอื่นๆได้ และยังได้ภาพที่มีความคมชัดละเอียด และไม่เสียความละเอียดของภาพสายทำคอนเทนต์ สายถ่ายรูปไม่ควรพลาด หากเราถ่ายรูปออกมาแล้วภาพเอียงไม่ต้องกังวล เพียงเราใช้ เอส ยี่สิบสี่ Ultra ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ที่เราปรับภาพให้ตรง และ เอ ไอ จะเติมภาพสมจริง ให้ดูเนียนอย่างเป็นธรรมชาติ อยากรู้อะไรใช้ Circle to Search วงปุ๊บเจอปั๊บ เพียงกดปุ่ม Home ค้างไว้ แล้วใช้นิ้วหรือปากกาวง แค่นี้เราก็เจอแล้ว ถ้าเนื้อหาไหนที่เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นที่เราไม่รู้ เราเพียงแค่กดแปลด้วยภาษา และกดสรุปได้เลย เหมาะสุดๆสำหรับสายแฟชั่นอย่างเรา เจ็ด เอ ไอ วิเคราะห์สุขภาพของคุณอย่างแม่นยำ เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการวิเคราะห์พลังงานจาก Energy Score ให้คุณตรวจความพร้อมของร่างกายจากระดับพลังงาน จากการนอนหลับ อัตราการเต้นของหัวใจและกิจวัตรประจำวันของคุณ รอบเดือนโดย Galaxy Watch เจ็ด ติดตามอุณหภูมิผิวหนังของคุณขณะหลับ เพื่อคาดการณ์รอบเดือนและไข่ตกครั้งถัดไปของคุณได้อย่างแม่นยำ การนอนหลับเพื่อการพักผ่อนอย่างเต็มที่ด้วยแอปการนอนหลับ ช่วยให้คุณพักผ่อนได้อย่างเต็มที่
ในส่วนของโปรโมชั่น เอส ยี่สิบสี่ Ultra ลดทันที สี่พัน บาท สำหรับลูกค้าที่นำเครื่องเก่ามาแลก รับส่วนลดเพิ่มทันที ห้าพัน บาท ในส่วนของลูกค้าที่ไม่มีบัตรเครดิต เพียงนำบัตรประชาชนมาก็ผ่อนกับ Samsung Finance Plus ได้ และยังสามารถซื้อประกัน Samsung Care Plus เพิ่มได้ด้วยนะคะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาเริ่มต้นเพียง สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ สำหรับ Galaxy Watch เจ็ด รับส่วนลดทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ เชิญได้ที่ Samsung Shop เซ็นทรัลสมุย ชั้นสองค่ะ ขอบคุณค่ะ